เมนูผลไม้แบบแซ่บๆตำรวมมิตรสลิดกรอบ
เชฟโอ๋คะอยากได้สูตรเมนูรักสุขภาพกินแล้วไม่รู้สึกผิดอ่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นส้มตำผลไม้รวมแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราใส่ปลาสลิดทอดกรอบลงไปก่อนอื่นที่เราจะทำเมนูแซ่บๆเดี๋ยวเรามาสั่งของที่ makro ก่อนนะคะอันแรกปลาสลิดแช่แข็งตาเอโร่ค่ะซอสผัดไทยตาเอโร่น้ำยำตาเอโร่นะคะและขาดไม่ได้คือกะปิเซฟแพ็คนั่นเองค่ะ แป๊บเดียวเองทุกคนมาแล้วของเพิ่งสั่งเองไม่ต้องไปไกลถึงบางบ่อเราก็ได้กินปลาสลิดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะอันนี้จะเป็นปลาที่เราได้มานะคะซึ่งตัวใหญ่มากเหมาะกำลังกินมากๆเลยค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเราจะใช้วิธีการบ้างก่อนแล้วค่อยเอาลงไปทอดนะคะเพื่อให้ปลาเราสุกง่ายเดี๋ยวเราจะทอดรอบแรกก่อนนะคะสักประมาณ 5-7 นาทีไฟกลางนะคะ กลัวกระเด็นจังเลย เราก็จะพักให้เขาสะเด็ดแป๊บหนึ่งพอได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราก็จะเอาเขาเนี่ยมาแกะนะคะเราจะเอาครีบด้านข้างออกก่อนนะคะการทอดปลาที่ทอด2 step แบบนี้นะคะจะทำให้ปลาของเราเนี่ยมีความฟูมากขึ้นแล้วก็มีความกรอบง่ายขึ้นนะคะจะทำให้ปลาของเราอะแกะง่ายขึ้นด้วยนะคะ ปลาของเราแกะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงทอดอีกทีนึงนะคะเอาจนเขาแบบสีเหลืองทองหรือฟูกรอบดีก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักเขานะคะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราไปทำตัวส้มตำผลไม้กันต่อเลยค่ะน้ำตาลนะคะใส่เกลือค่ะคนจนเขาละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ลงในน้ำไว้นะคะทำให้แอปเปิลของเราเก็บได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่ดำเลยนะคะเวลาเขาโดนพวกลมพวกอากาศต่างๆนะคะผลไม้เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำส้มตำกันก่อนนะคะโขลกพริกแค่พอแหลกนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยสามทหารเสือของเรานะคะซึ่งจะขาดไม่ได้เลยนะคะคือน้ำยำตราเอโร่ของเราซอสผัดไทยตราเอโร่ กะปิตราเซฟแพ็คน้ำมะนาวค่ะเพิ่มความเปรี้ยวจากนั้นนะคะเราก็จะคลุกเคล้านะคะให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะเวลาเราเลือกผลไม้ที่จะมาเหมาะกับการตำแบบนี้นะคะจะแนะนำให้เป็นผลไม้ที่ออกไปทางเปรี้ยวซะมากกว่านะคะ จากนั้นเราจะเคล้าคลุกๆนะคะให้ของทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะเคล้าเบาๆนะคะเดี๋ยวผลไม้ของเราเละไม่น่าทานนะคะ เสร็จแล้วเราจัดจานกันเลยค่ะ เราก็จะท็อปปิ้งด้วยปลาสลิดที่เราทอดเมื่อสักครู่นะคะถั่วลิสงหน่อยพอกุ้งแห้งค่ะพริกชี้ฟ้าแดงซอยค่ะสะระแหน่สักยอดหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตำรวมมิตรปลาสลิดทอดกรอบของเรานะคะจะทำกินหรือทำขายก็ได้เลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะคะสนใจเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะสามารถคอมเมนต์มาที่รายการ Dish It Up ของเราได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูยากง่ายขนาดไหนเราก็จะจัดการให้ค่ะขอบคุณค่ะ